สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการตำรับเก่าเล่าเรื่องที่จะพาไปเปิดตำรับอาหารโบราณ ที่กำลังจะถูกลืมเลือน ให้เป็นที่เผยแพร่สู่คนรุ่นใหม่ต่อไป วันนี้ยังอยู่กันที่หลังวัดสัมปทวนอำเภอนครชัยศรี ในวันนี้จะเป็นเมนูใดไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ข้าวหมากหลนกุ้งสด เมนูเครื่องจิ้มโบราณของไทยที่มีความหอมมันของกะทิ ผสมเข้ากับความหวานเปรี้ยวของข้าวหมาก ทานคู่กับผักนานาชนิด หรือข้าวสวยร้อนๆ ก็เข้ากันได้อย่างลงตัว โดยวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณเจริญศรีธรรมแสง มาถ่ายทอดตำรับโบราณในวันนี้
ข้าวหมากก็คือการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง แต่สมัยโบราณเนี่ยข้าวหมากเนี่ยเขาเอามาทำเป็นของหวาน นะมาทำเป็นของหวานแทนขนมอะเพราะสมัยก่อนนี่ขนมมันไม่ค่อยมี ก็ส่วนมากก็เอาพวกนี้มาทำเป็น ขนมอย่าง ข้าวหมากเนี่ยก็คือเอาข้าวเหนียวมา แล้วก็ ผสมลูกแป้งมันจะเป็นเชื้อยีสต์ชนิดหนึ่ง เป็นก้อนกลมๆเอาผสมกับข้าวที่เราเตรียมไว้อะ ผสมเสร็จแล้ว ลูกแป้งเนี่ยมันเป็น มีชีวิตอะ คือยีสต์ เวลาเราทำเราก็ต้องเติมน้ำตาลลงไปเพราะน้ำตาลเป็นอาหารของยีสต์ถ้าเราไม่เติมไปนะยีสต์ไม่มีอาหารกินมันก็ เติบโตไม่ได้ เราจะดูได้ไงว่ามันเติบโต เวลาเราใส่กับแป้งเข้าไปเนี่ยแล้วเราเติมน้ำตาลเข้าไปเนี่ยประมาณหมักไว้ประมาณ2 คืน มันก็จะมีปฏิกิริยาข้าวเหนียว มันก็จะเป็นน้ำออกมา แล้วก็ให้มีรสหวาน นั่นแหละคือข้าวหมาก คนสมัยก่อนนะทำไร่ทำนานะ เวลาที่เขาไปเขาไม่มีขนมเข้าใจคำว่า ลงแขกไหมล่ะ ก็หมายความว่าเอาคนไปช่วยกันทำงานเยอะ เขาก็จะเอาส่วนมากเจ้าภาพก็จะเอาเนี่ยทำข้าวหมากเนี่ย สมัยก่อนไม่มีห่อเล็กห่อน้อยเพราะว่าคนสมัยก่อนไม่ชอบประดิษฐ์นะเป็นหม้อใหญ่ๆเลยแล้วก็เอาข้าวใส่ไว้นั้นเวลาไปก็มาตักแจกกันนั่นแหละคือข้าวหมาก เป็นของหวานอย่างหนึ่งแต่ว่าเราเนี่ย ก็จะเอา ข้าวหมากเนี่ย มา ดัดแปลงให้เป็นของคาวโดยเอามาหลน หลนก็คือเพิ่มวัตถุดิบลงไปคือกะทิคำว่าหลนต้องมีกะทิ ค่ะก็โดยใส่กะทิเข้าไปแล้วก็ใส่พวกพืชสมุนไพรเช่นข่าตะไคร้ ใบมะกรูดกระชายพวกเนี้ย นะเป็นวัตถุดิบใส่ลงไปในหลนหอมแดงเนี้ยเสร็จแล้วก็มาปรุงรสให้ได้3รส หวานเค็ม เปรี้ยวหลนไม่ได้หลนแต่ข้าวหมากอย่างเดียวนะหลนในทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเช่นกะปิ ปลาร้าปลาเจ้า ปลาเค็มเต้าเจี้ยวพวกนี้ใช้ทำหลนได้หมด ก็จะได้อาหารเพิ่มขึ้นมานะ คนรุ่นนี้ไม่ค่อยรู้จักกัน ไม่ค่อยมีใคร ทำทานกัน แล้วพอเอ่ยถึงข้าวหมากเนี่ยข้าวหมากหลนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้ว ซึ่งมีมาตั้งแต่นานนี้แล้วเนี่ย ค่อยๆเริ่มสูญหายใช่ ส่วนมากเราก็จะมองประโยชน์ไปที่เครื่องจิ้มมันนะ เพราะว่ามันเป็นของที่เราปลูกได้เองหาได้เอง นั่นแหละ ผักนั่นมีประโยชน์มาก พืชใบเขียวอะไรพวกนี้มีประโยชน์มาก คนโบราณก็ถึงบอกว่ากินข้าวกับน้ำพริก แล้วอายุยืนนั่นแหละประเภทเดียวกัน
เริ่มต้นเตรียมวัตถุดิบ แบ่งหัวกะทิครึ่งหนึ่ง จากนั้นตั้งหัวกะทิโดยใช้ไฟกลาง อย่าให้แตกมัน พอกะทิเริ่มเดือด ใส่ตะไคร้และหัวหอมที่โขลกเข้ากันลงไป เติมน้ำข้าวหมากลงไป คนให้ทั่ว ตามด้วยกุ้งสดที่บดหรือสับไว้ คนให้เข้ากัน จากนั้นใส่ข้าวหมาก คนให้เข้ากัน หอมซอย ชิมรสชาติโดยเติมน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำมะดันต้มสุก เกลือ และกะทิที่เหลือ ชิมรสตามใจชอบ โดยรสชาติหลนต้องหวาน เปรี้ยว และตามด้วยรสเค็ม พอชิมได้รสแล้ว โรยด้วยพริกสด ใส่หอมซอยที่แบ่งไว้ มะกรูดหั่นฝอย หรือใส่ลูกมะดันผ่าซีกลงไปให้ลอยหน้าเพื่อให้น่ารับประทาน ยกลง จัดจานให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟคู่กับผักนานาชนิด เสร็จเรียบร้อยกับตำรับข้าวหมากหลนกุ้งสดที่ใช้เวลาเพียงชั่วครู่ก็พร้อมทานทันที จะทานคู่กับผักก็ดี แถมได้ประโยชน์ทางโภชนาการครบถ้วน หรือจะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยสุดๆ ในตำรับหน้าจะพาไปเปิดตำรับในที่ใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดตำรับใหม่ๆ กับตำรับเก่าเล่าเรื่องนะคะ